สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสายมะลิทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราพูดไว้ว่า เดือนกันยา ใส่ปุ๋ย รับท้องวันไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อนะ ฉะนั้น การสังเกตต้นข้าว การดูใบข้าว การดูลักษณะ ใบข้าวกับต้นข้าวให้ balance หรือว่าสมส่วนกันแล้ว อันนี้อธิบายไปแล้วสอนไปแล้วนะครับ ฉะนั้นผมจะมาพูดถึงหลักการใส่ปุ๋ย ไม่ได้มาพูดถึงการดูต้นข้าวนะครับ ฉะนั้นไปย้อนดูให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนจะมาด่ามาว่าผมนะครับ อ่า ฉะนั้นเดี๋ยวเริ่มต้นกันที่เดือนสิงหาก่อนนะครับ เดือนสิงหาเนี่ยเราจะใส่ปุ๋ยในลักษณะ ข้าวเป็นแบบไหน และวันที่เท่าไหร่ อ่า เมื่อ ข้าวทุกท่านเนี่ยอยู่ในลักษณะวันที่หนึ่งสิงหานะครับ ยาวไปจนถึงวันที่สามสิบสิงหาเนี่ย ในเดือนสิงหาเนี่ย สังเกตดีครับว่า ข้าวบางเจ้า ที่มีน้ำนะครับ ย้ำก่อนนะ ถ้าข้าวคนไหนที่มีน้ำ ให้ดูต้นข้าวนะครับ ต้นข้าวจะเป็นต้นแบนนะครับ ในเดือนสิงหา ใบข้าวจะเป็นใบตั้งตรงออกเหลืองไม่โค้งงวย สภาพแบบนี้ใส่ปุ๋ยได้เลยครับ ทำไมเราถึงต้องให้ทุกท่านมาใส่ปุ๋ยในเดือนสิงหาใช่ไหมครับ เพราะว่าเดือนสิงหาเนี่ยข้าวมันเป็นช่วงจังหวะข้าวจำศีล การใส่ปุ๋ยไปจะทำให้ข้าวโตแบบเหลืองๆ โตแบบแจ้ๆแกนๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ฉะนั้นการโตแบบเหลืองแจ้แคะแกนเนี่ย มันคือโตในสภาพที่ไม่ได้เป็นโรคเชื้อรากาบใบแห้งกาบใบเหลืองนะครับ เพราะว่ามันจะย้อนแย้งกัน เพราะว่ากาบใบเหลืองกับกาบใบแห้งมันจะมีลายจุดอยู่ที่ใบแบบที่มือผมจับเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นแบบเนี้ย คุณก็ดูสภาพข้าวนะครับ ว่ามันเติบโตดีไหม ถ้าเติบโตปกติก็ ใส่ปุ๋ยได้ แต่ใบข้าวต้องตั้งตรงนะครับ ปุ๋ยที่เลือกใส่ก็เหมือนเดิมนะครับ สูตรเดียวกันเลย สิบห้า ห้า ยี่สิบ สำหรับแนวทางผม ผมไม่คิดจะเปลี่ยนเป็นสูตรอื่น เพราะว่าใส่ไปแล้วมักจะงามไหลแล้วก็เกิดเชื้อรานะครับ ฉะนั้นวันที่หนึ่งสิงหา จนถึงสิ้นเดือนสิงหาเนี่ยให้ทุกท่านโฟกัสอย่างเดียวว่า ข้าวเราเนี่ย พร้อม ที่จะใส่ปุ๋ย สูตรได้หรือยัง นะครับ หนึ่งเลยใบข้าวตั้งตรงนะครับ สองต้นข้าวแบนนะครับ สามออกใบเหลืองตั้งแจ้แคะแกน นี่คือสภาพในวันที่หนึ่งถึงสามสิบสิงหาใส่ปุ๋ยได้เลยครับ แต่ปัจจัยสำคัญในการจะใส่ปุ๋ยได้เนี่ย มันก็มีปัจจัยหลักๆคือน้ำหรือน้ำฝน ถ้าคนมีน้ำผมไม่พูดถึงนะครับ ใส่ปุ๋ยได้เลยไม่มีปัญหา ส่วนคนที่ไม่มีน้ำเหมือนผมเนี่ยไม่มีน้ำต้องรอคอยฝนใช่ไหมครับ อันนี้เราก็ไม่สามารถใส่ปุ๋ยในวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบแปดสิงหาได้แล้วตอนนี้เราก็รอไปจนถึงสิ้นเดือนนะครับ ว่าสิ้นเดือนสิงหาจะตกไหม ถ้าตกเราก็ใส่ ถ้าไม่ตก ก็ให้สังเกตว่าดินมีความชื้นพอไหมใบข้าวเหี่ยวแดงไหมถ้าไม่เหี่ยวไม่แดงใบข้าวมีอาการรู้สึกเหมือนใบไม่งอ ใบ ตั้งตรงแจ้แค่แก่นอันนี้ให้เราฉีดทางใบนะครับทางใบที่ให้เลือกใช้ก็มียี่สิบเสมอนะครับหนึ่งตัวนะครับอัตราที่ใช้ก็คือหนึ่งกิโลกรัม ต่อสิบไร่นะครับยี่สิบเสมอนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็เป็น กรดอะมิโนนะครับยี่ห้อใดก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือปุ๋ยเกล็ดกับกรดอะมิโนที่ต้องใส่นะครับแล้วยาแมลงก็เน้นคอพีนาเพอนะครับกับพิโพนิลนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็ เป็นลูเฟนูรอนนะครับก็ครบห้าตัวพอดีก็ใส่แค่นี้แหละครับ ส่วนคนไหนจะใส่มากกว่านี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เงินในกระเป๋านะครับอันนี้ก็คือจบนะครับสำหรับคนที่ใส่ปุ๋ยไม่ได้ให้ฉีดทางใบเข้าไปแทน นะครับ อ่าคราวนี้ก็เราก็มาต่อจากคลิปที่แล้วที่เราบอกว่า กันยานะครับกันยาตอนนี้สิงหาจบไปแล้วนะครับ คือใส่ปุ๋ยภายในหนึ่ง หนึ่งวันที่หนึ่งถึงสามสิบสิงหานะครับ อันนี้เราจะกลับไปมองถึงเดือนกันยามั่งนะครับเมื่อมันเริ่มถึงวันที่หนึ่งกันยาปั๊บเนี่ย คุณก็ไปสังเกตต้นข้าวก่อนนะครับว่า ต้นข้าวเนี่ย ต้นมันเหลี่ยม นะครับ ต้นมันแบน ต้นมันหกเหลี่ยม หรือว่าต้นมันกลม เดินไปดูก่อนเลยนะครับวิธีการดูลักษณะต้นข้าวถ้าไปดูต้นข้าวแล้วต้นข้าวยังแบนยังเป็นหกเหลี่ยมอยู่อันนี้ยังไม่ต้องใส่ปุ๋ยครับในวันที่หนึ่งสิงหาขยับไปเรื่อยๆสังเกตเรื่อยๆทุกๆอาทิตย์สังเกตทีก็ได้นะครับอ่าวันที่หนึ่งกันยาใส่ปุ๋ยไม่ได้ ลองมาดูอีกทีวันที่สิบกันยา ว่าต้นข้าว เป็นหกเหลี่ยม หรือว่ากลมหรือยังถ้าเพิ่งเป็นหกเหลี่ยมก็ทิ้งไว้ก่อนครับจะเพิ่งไปทำอะไร วนรอไปจนถึงข้าว ระยะสิบห้า ของเดือนกันยายนมาดูสิครับว่ากลมยังถ้ามันเริ่มกลมแล้วเหมือนจะกลมแล้วอันนี้ใส่ปุ๋ยได้เลยครับ ในวันที่สิบห้ากันยา แต่ละกันยาแต่ละวันในเดือนกันยาแต่ละคนใส่ปุ๋ยไม่เท่ากันเพราะว่า บางคนปลูกต้นปี บางคนปลูกกลางปีนะครับต้นปีกับกลางปีจะใส่ปุ๋ยห่างกันไม่เกินสิบห้าวัน ฟังดีๆนะครับ อันนี้เราพูดถึงนาปีเราไม่ได้พูดถึงกอขอถ้ากอขอเรามาร์กได้เลยครับ กอขอมันเป็นข้าวที่เก็บเกี่ยวก่อนมะลินะครับหนึ่งเดือนใช่ไหมคุณก็นับ ก่อนเก็บเกี่ยวเนี่ย นะครับขึ้นมาสามสิบวันมันก็จะตกใส่ปุ๋ยรับท้องวันที่หนึ่งกันยานะครับทุกเจ้าส่วนปุ๋ยรอบแรกก็อย่างที่ผมบอก ต้นข้าวแจ้แคะแก่นใบตั้งตรงไม่แตกกอไม่อะไรก็ใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับเหมือนที่ผมสอนดูลักษณะไปนั่นแหละนะครับ อ่าฉะนั้น ปุ๋ยรับท้องที่เราจะใส่ในวันที่สิบห้ากันยานะครับเมื่อข้าวมีลักษณะต้นกลมก็ ใส่สิบห้า ห้า ยี่สิบเหมือนเดิมนะครับหรือจะสูตรใดก็ได้ที่มีตัวท้ายเยอะๆนะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคการใส่ปุ๋ยของผมนะครับ ฉะนั้นหลังจากเราใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับในเรียกว่าระยะรับท้อง เราจะมาพูดถึง ปุ๋ยทางใบกันบ้างนะครับ หลังจากเราฉีด ปุ๋ย ได้ห้าวันนะครับเราก็จะฉีดทางใบนะครับยาที่เราแนะนำให้ทุกท่านเอามันมาใช้แล้วนะครับก็คือหนึ่งเพี้ยกระโดดไพมีโทซีนนะครับเพราะข้าวเริ่มกลมและเพี้ยมาแล้วแน่นอนครับ ไพมีโทซีน สองร้อยกรัมต่อห้าไร่นะครับ ตัวต่อไปนะครับก็เป็นปุ๋ยเกตนะครับ สิบสามศูนย์สี่หกนะครับหรือจะเป็นศูนย์ศูนย์หกสิบก็ได้หรือจะเป็นตัวไหนก็ได้ที่มีตัวท้ายเยอะๆนะครับเพราะว่าเราจะไม่ต้องการเร่งมันแล้วนะครับเราจะ ให้มันสร้างแต่รวงอ่อนนะครับ หนึ่งกิโลกรัมได้ ห้าถึงเจ็ดไร่นะครับ ตัวต่อไปนะครับก็เป็นกรดอะมิโนตัวไหนก็ได้นะครับเลือกใช้เอานะครับ ตัวที่สามก็เป็นคอพีนาเพอร์นะครับ กับพิโพนิลเหมือนเดิม เราจะใช้แต่คอพีนาเพอร์กับพิโพนิลนะครับในข้าวนาปีเพราะมันถูกและได้พวกแมลงหลายชนิดนะครับ อันนี้ก็คือสี่ตัวส่วนลูเฟนก็เป็นตัวสุดท้ายนะครับหกตัวเราจะเพิ่มตัวไพมีโทซีน เพิ่มเข้ามาใน ปุ๋ยทางใบรอบสองนะครับก็เรียกง่ายๆว่ารอบหลังใส่ปุ๋ยนั่นแหละนะครับ อ่าฉะนั้น หลังจากเราฉีดไปแล้วเราก็ปล่อยทิ้งเลยนะครับน้ำจะมีไม่มีก็ปล่อยทิ้งไปถ้าคนไหนมีน้ำก็วิทใส่คนไหนไม่มีก็ปล่อยไปนะครับตามสภาพฟ้าฝน หลังจากเราฉีดรอบนี้ไปแล้วปุ๊บเนี่ย สภาพข้าวมันก็จะไปจนถึง เดือนไหนครับเดือนตุลานะครับเดือนตุลาในช่วงลักษณะกัดหาง